ก็เล่นโทรศัพท์นมเขาเนี่ย อย่างมันจะเล่าให้ฟังบอกฟังอ่ะ
อ่า ปีธรรมดามาพิษเปล่าเนอะ
สะดุ้งไปก่อน
บาพีอันนี้เรื่องตลกเว้ยกูจะเล่าให้มึงฟัง
ธรรมดามาพิษกัน ปีชีวิตปีมีเรื่องตลกเลยกะ
มันชีวิตกูเพื่อนกู
เพื่อนพี่ไผ่
ไม่จะได้หมู่กรุงเทพอ่ะ มวย
อ๋อ
ไข่
ไอ้วิทย์ไอ้ตูเขาอ่ะ
ไอ อ๋อเรื่อง
เพื่อนสาวพี่สาวน่ะ
เรื่องไอ้ตูไอ้วิทย์เขา
นะ
ที่มาจากไหนนี่ นี่อย่างมันตลกตรงไหน
คนนั้นเขาก็สอนมันเนาะ
เดี๋ยวขอเบรกกำมันตลกตรงไหนหันหน้าเขาก็เครียดละหันหน้าไอ้ตูก็เครียดละหันหน้าไอ้วิทย์ก็เครียดละมันมีเรื่องตลกตรงไหนอ่ะ
อันนี้มันเรื่องตลก กูเลยกูไปแล้วกูใคร
ยัง
ไม่
หัว
หน้าเขาหน้าเครียดขนาด
กู พี่สอนขาววันนั้นเนาะ
ซ่อนมันอย่างเขา
มาเจียงใหม่
อืม
เจียงใหม่ภาษากำเมืองนะอู้ง่าย ถ้าเป็นฮอนกฮูกมันก็เป็นรอเรือ
เช่น
อืม
ถ้าเป็นรอเรือกับโรงเรียนก็เป็น
โฮงเฮียน
โรงเรียนบ้านมึงว่าไหน
อ๋อก็โฮงเฮียนน่ะกะ
ถ้ารั้วเหรอ
หัว
หัว
นะแล้วเจียงไฮ้เหรอ
ยังไง
เชียงรายก็เชียงรายไง
นะฮอนฮูกก็จะเป็นรอเรือ แล้วเขาบอกว่าถ้ามึงเข้ามาเนี่ยก็ฮอนฮูกก็เป็นรอเรือก็ง่ายที่สุดมึง
แล้วมันตลกตรงไหน มันเป็นเรื่องจริงเหรอ
มันตลกตรงไหนมันมาถึงมันว่ามึงไม่ต้องมารับกูไม่ต้องพวกกูเนี่ยพอลงเครื่องเสร็จกูมึงบอกเคยบอกกูว่ารถแดงนะถูกที่สุดถ้าอุกำเมืองจะได้ถูกยิ่ง
อ๋อเออเออเออเข้าใจละ
อ๋อถ้าอุกกำเมืองได้จะ ได้ จ่ายรถถูกลงอ่ะ
ห้องรถแดง
อืม
พี่ ไปแม่หิมเท่าไห่
ไปไม่หิม
ไม่หิมเท่าไหร่อีแบบไม่ไปมีแบบพี่สาว
ไปแม่หิมเท่าไห่
เอา
แล้วมันมาว่าพี่ก็มึงสอนกูรอเรือเป็นฮอนฮูก
เดี๋ยวก่อน ไปไม่หิมนี่ที่ไหน
ก็ไปแม่หิมเนี่ยแม่ริมเนี่ย
แม่ลิมอ๋อติเตอ
ถ้าเท่าไหร่เหรอ
ก็เท่าไหร่นะ
อ๋อ
ก็มันเป็นตับพี่สาวนะไป
ไปแม่หิมเท่าไห่
เอาปัจจี้โต๊ะเซฟตี้พี่เป็นคนสอน
สอนเปิ้น
ว่าเอาเป็นคนสอน
สอนแต่ก็
ก็สอนเตะก็บอกก็มึงเตะก็อ๋อมึงจะอู้กับเมืองโรงเรียนมึงว่าไหน
มา โหเฮียน
โรงเรียน
ฮะมันก็ถูกแล้วรู้แล้วมาโทษสาว2,000บ้าเลยกูอะไปแม่หิมเท่าไห่ไปพูดกับรถ
สรุป
<laughs> กูก็ขำแล้วมาโทษกู
แล้วปีปลาเขาไปกินไปแอลไหน
ก็จะพาไปเนี่ยกะฮอมบาเนี่ยกะ แล้วเขาก็บอกว่าไปรอมบาไปรอมบาไปรอมบามาใจปะจื้อฮอมบาอย่ามาไปรอมบารอมบาก็งง
อ๋อ แล้วไผ่สอน
อย่างรอมบากูเนี่ย กูสอนมา
มันเป็นตาตัวนะ
พี่
ก็สอนว่าฮอนฮุกเป็นรอเรือรอเรือเป็นน้องฮุกน้องฮุก
เนี่ย ถ้าไอตูกับไอวิทแมวบ้านน้องจะยำพักเหือดแกงพักเหือดน้องอยู่ว่าอะไรอะ
ยำผักเลือด
ยำผักเลือด
สอนเปิ้นเองแล้วเปิ้นกับพิษเองรอเรือเป็นฮอนกฮูก
ยำผักเรือ
ก็มันแต่รู้
ฮอนกฮูกเป็นรอเรือรอเรือเป็น
กับบ้านเฮาเป็นแต่
รอเรือเป็นฮอนก
รอเรือเป็น
อ่ะมึงว่าหัวเหรอบ้านเฮาหัวแล้วภาษากลางว่าอะไร
ฮูก รั้ว
รั้ว
มันก็ถูกก่อแล้วกูผิดตั้งไหน กูก็มาเข้าใจกูก็มานั่งไข้หัวไป
เอาพี่
พี่ไปแม่หิมเท่าไห่
แล้วจะ
แล้วก็แบบ
แล้วไปตกลงไปถึงเหรอได้
อู้แปลงหน้าซื่อแต่ซื่ออ่ะ
เอา
ไปดริงไปแดนกันก็
ก็มันก็มาเล่าของเรามันก็
ได้ไปดริงไปแดนกันที่อันนี้ก็รอมบา
เมื่อคืนมันก็พลิกมาฮอมบาร์นะกะเมื่อคืนมันก็พลิกมาฮอมบาร์นะกะ
บัจเจรอมบากะ
มันก็ว่ารอมบาร์นะเพราะมึงบอกกูอยาก
กูนี่เฮ้ย
เอาแล้วรถแก๊บจะฮูตี้วะนะ
นะ
จะแก้
หมู
แรมรอมบาอย่า
เข้าไปขึ้นรถอย่างนั้นขึ้นรถแดง
ว่าคืนกับตอนไปฮอมบาร์นี่รถปีนะกะละแต่เมื่อวันนี้เขาจะไปแม่ฮิมโอ้ไปแม่ฮิมอ่ะไปแม่ริม ไปแม่ริมแล้วเขาบอกอาจจะไป
แม่วานไปแม่ฮีมแม่คืนไปรอมบาจบ ใครเป็นคนสอนเด่น
พี่สาว
กูเนี่ย
พี่สาว
กูก็บอกว่า
มันเป็นแต่ตัวเนี่ย
มันเตะที่ไหนมึงว่าเตะอ๋อ
เราจะพาทุกท่านอีไปเที่ยวจังหวัด
เจียง
เชียงรายหรือว่าเจียงไฮ้บานาเกีย
ถูกต้อง
แล้วก็ย้อนมาที่จังหวัดเชียงใหม่เราจะพาทุกท่านไปแม่ฮิม
จะไป แม่ฮิม
เพราะมีดอกไม้เยอะแยะที่ดอกไม้มันจะติดรั้วติดหัว
แล้วกลางคืน ติดหัว
เนาะ แล้วกลางคืนเราจะพาท่านไปรอมบา
รอมบา
ใครเป็นคนสอนสาว 2,000
พี่สาวค่ะ อีเฮ้ย
กูจะบอกว่าอะไรเยอะ